Sponsor by อี เอ สำหรับซิมที่ใช้เล่นในภาคนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นเธอคนนี้ค่ะ ลูกสาวที่รินเพิ่งปั้นใหม่เลยนะคะ รินเดเระจัง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องรินเดเระจังนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่รินก็จะมารีวิว The Sims สี่ ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ภาคนี้มีชื่อว่า The Sims สี่ Horse Ranch นะคะ แน่นอนว่าเกี่ยวกับน้องม้าค่ะ เป็นเจ้าของแล้วก็ฝึกม้า ปรับแต่งสหายเท้ากีบของคุณได้ในโหมดสร้างซิม หรือรับม้าตัวใหม่ด้วยการซื้อผสมพันธุ์หรือว่าอุปการะเรียนรู้ทักษะการขี่ม้าและฝึกม้าให้มีทักษะการกระโดด ภาวะอารมณ์ และความคล่องแคล่ว เพื่อแข่งขันที่ศูนย์ฝึกม้า อันต่อไปใกล้ชิดกับเหล่าสัตว์นะคะ นำแพะจิ๋วและแกะจิ๋วมาเลี้ยงในฟาร์ม แล้วเชิญเพื่อนบ้านมาชื่นชมความน่ารักของพวกมัน อันนี้เห็นจากตัวอย่างคือน้องดื้อมากทุกคน ต่อไปก็สัมผัสรสชาติชีวิตในฟาร์มสัตว์ใช้เวลาในแต่ละวันเนี่ยไปกับการดูแลสัตว์ของคุณให้สะอาดแล้วก็ร่าเริง เก็บหญ้าแพรรี่ป่ามาเป็นอาหารให้พวกมัน เก็บมูลสัตว์มาเป็นปุ๋ยบำรุงพืช แล้วก็ผลิตไวน์ของคุณเอง ทำทั้งหมดนี้ในฟาร์มที่คุณออกแบบขึ้นมาเอง อันสุดท้ายก็ใช้ชีวิตในชุมชนหลากสีสัน ซิมคุณสามารถเข้าเมืองไปพบเพื่อนๆที่บาร์ เติมสีสันให้ชีวิตที่ห้องเต้นรำ หรือว่าฝึกซ้อมที่ลานขี่ม้าพวกเขาสามารถจัดงานเต้นรำหรือทำอาหารกลางแจ้งในฟาร์มของตัวเอง หรือจะจ้างคนงานฟาร์มสัตว์มาช่วยในยามที่งานล้นมือได้อีกด้วย รอไม่ไหวแล้วต้องเข้าไปสร้างตัวแล้ว สำหรับซิมที่ใช้เล่นในภาคนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นเธอคนนี้ค่ะ ลูกสาวที่รินเพิ่งปั้นใหม่เลยนะคะ บาร์บี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเราก็เคยเล่นบาร์บี้ แล้วก็ล่าสุดก็เป็นน้องแบร์ใช่ไหมคะ รอบนี้เป็นบาร์บี้ movie แบบที่เพิ่งเข้าฉายล่าสุดเลย ทุกคนไปดูเลยยังพี่รินชอบมาก ในภาคใหม่เนี่ยก็จะมีปณิธานเพิ่มเข้ามานะคะ โอเคก็จะมีด้านการกีฬาเนาะ ก็จะเป็นนักขี่ม้ากวาดรางวัล ซิมนี้อยากจะเป็นหนึ่งในนักขี่ม้าระดับแนวหน้าของโลก และจะพิสูจน์สิ่งนี้ด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันม้า แน่นอนว่ามันมีการแข่งขันม้าในนี้ด้วยนะ โอเค มีอันนี้แล้วก็อีกอันนึง เกี่ยวกับด้านอาหารนะคะ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำไวน์ ซิมนี้อยากจะเชี่ยวชาญศาสตร์การทำไวน์ โดยฝึกฝนความสามารถของตนเอง ให้ผลิตไวน์ออกมาได้ดีที่สุด อีกทั้งพวกเขายังฝันลมๆว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการทำสิ่งนี้ แต่เราอยากเล่นน้องม้านะคะ ขอเลือกเป็นปณิธานนี้เนาะ ส่วนอุปนิสัยเนี่ยก็มีเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะคนรักม้า อุ้ย แล้วก็เอ่อเหมือนว่าจะพลาดอันไหนไปเดี๋ยวนะคะ เจ้าของฟาร์มสัตว์นะคะ โอเค เราก็จะเลือกทั้งคนรักม้าแล้วก็เจ้าของฟาร์มสัตว์ทั้งสองเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยคนรักม้าเนี่ยก็จะมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับม้านะคะ จะพูดคุยแล้วก็ดูแลม้าได้ง่ายกว่าซิมอื่นๆ ส่วนเจ้าของฟาร์มสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าซิมเหล่านี้ใช้ชีวิตในฟาร์มสัตว์ได้ดีเยี่ยม แล้วก็รู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเอง พวกเขารู้สึกสนุกกับกิจวัตรในฟาร์ม รวมถึงการดูแลเหล่าปศุสัตว์ของพวกเขาด้วย <laughs> อุ๊ยอยากทำฟาร์ม baby baby แก่ตัวน่ารักน่ารักอ่ะ งั้นอีกอันนึงจะขอเลือกเป็นชอบออกกลางแจ้งดีไหมคะ อืม จะได้ไม่ต้องแบบว่าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเนาะ โอเคค่ะสำหรับชุดนะคะก็จะเป็นชุดบาร์บี้ movie เลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเราเล่นภาคใหม่นะคะ เราก็ต้องเปิดตู้เสื้อผ้าให้ทุกคนดูนะคะ แต่ละชุดของบาร์บี้เนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ทรงผมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่รินจะเพิ่มเป็นชุดอาถัดไปเนาะ โอเค หน้าเราแบบว่าเป๊ะปังอยู่แล้วเนาะ โอเค เราจะเลือกทรงนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหมวกกันบ้างค่ะ หมวกก็จะมีมาให้ทั้งหกแบบเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นแบบว่า feel แบบคาวบอยนะคะ โอเค มีทั้งหลากหลายสไตล์เลย เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละหมวกกันเนาะ นี่คาวบอยอินเดียแดงนะคะ โอ้ มีหมวกแบบว่าตอนเราฝึกม้าด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าหมวกแก๊ปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันต่อ ต่อไปก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะ นี่เรามาดูพร้อมๆกันเลย จะบอกว่าเสื้อผ้าเขาแบบว่าเยอะมาก ใครที่แบบว่าชอบสายแบบว่าคาวบอยอะไรแบบเนี้ย ดูสิคะแต่ละเสื้อ มีทุกรูปแบบเลย โอเค เราก็จะดูแบบว่าไปอย่างเร็วๆเลยนะคะ อันนี้พี่รินซูมให้ดูเสื้อใกล้ๆเนาะ นี่ชอบชุดนี้มากเลยค่ะ <laughs> อยากได้ โอเคเอาเพื่อนๆก็สามารถนำไปมิกชุดได้เนาะ แล้วก็เสื้ออันนี้เสื้อชุดนอนใส่นอนนะคะ มีรูปม้าด้วย อุ้ยชอบเสื้อนี้มากเลยค่ะทุกคน ดูเข้ากับบาร์บี้มากๆเลย ชอบความแบบความยีนอะสียีน อุ้ยสีฟ้าสวยนะคะ อันนี้เนี่ย มีชุดแบบผู้หญิงผู้หญิงก็มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเลือกเป็นชุดนี้ชอบชุดนี้อ่ะ เลือกเป็นชุดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูท่อนล่างกันค่ะ โอเคสำหรับท่อนล่างนะคะ ก็จะมีเป็นกางเกงนะคะ กระโปรง ตามสไตล์ยุคคาวบอยเลย นี่อันนี้กระโปรงแบบว่า อ่า น่ารัก คุณหนูคุณใจนี่ต้องแบบนี้นะคะ ใส่แบบเท่ๆ คาวบอย cowgirl เราต้องเป็น cowgirl สิ แต่ว่าเราจะเป็นแบบว่าคนเลี้ยงม้านะคะ อุ๊ย มีกางเกงน่ารักน่ารักด้วยค่ะ ใส่นอนได้ แล้วก็กระโปรงนะคะ โอเค สุดท้ายก็จะเป็นกระโปรงค่ะ สำหรับชุดเซตนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ โอเค อันนี้ก็ feel แบบว่าเป็นคุณแม่ ก็สวยนะ อืม อุ๊ย อันนี้แบบสไตล์ที่แบบชอบใส่เลยค่ะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารักมากทุกคน ดูสิ แบบว่ามีลายแบบลายวัวด้วย โอเค ถัดไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบออกงานเนาะ สุดท้าย อุ้ยชุดนี้สวยค่ะ อุ้ยชอบชุดนี้มาก ต้องมีชุดนี้ต้องมีพูดเลย โอเค แล้วก็ต่อไปไปดูรองเท้านะคะ รองเท้าก็จะมีสี่แบบเนาะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบูทนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบควบม้า นี่เป็นบูทซะส่วนใหญ่ โอเค เลือกใส่สีขาวดีกว่า พวกแบบอืมถุงมือนะคะ ก็มีมาให้ด้วยค่ะ พวกเครื่องประดับก็ให้มาเช่นกันนะคะ เปิดตู้ดูทุกชุดกันแล้ว เรามาดูแต่ละลุคของบาร์บี้กันนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดในอ่า movie เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ต่อไปลุคทางการค่ะ ต่อไปชุดกีฬานะคะ แล้วก็ชุดนอนค่ะ อันนี้ชุดงานเลี้ยงนะคะ ชุดว่ายน้ำค่ะ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ ชุดหน้าร้อนค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นชุดหน้าหนาวค่ะ อันนี้แมนมาก Hi Barbie Hi Ken มีบาร์บี้ก็ต้องมีเคนนะคะ แน่นอนว่าเราดูชุดผู้หญิงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูชุดผู้ชายด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเลือกอุปนิสัยก่อนละกัน พี่รินอยากให้เคนเป็นคนโรแมนติกนะคะ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกเอ่อเจ้าของฟาร์มสัตว์นะคะ กับคนรักม้า ก็เดี๋ยวเราจะมาดูลุคของเคนกันนะคะ ตอนนี้เราใส่แบบว่าในภาค Horse Ranch เลยนะคะ ภาคใหม่เลยก็จะได้ลุคนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตู้เสื้อผ้าให้ดูแต่ละชุดกันค่ะ สำหรับทรงผมผู้ชายนะคะ มีมาให้หกแบบนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหกแบบนี้เนาะ ขอตัดเป็นทรงแรกก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ก็หมวกเนี่ยก็จะมีมาให้เหมือนของผู้หญิงเลยนะคะ เหมือนกันเลย พวกหมวกเนี่ยใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะ โอเค ก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็ไปเลือก เลือกทรงผมให้เข้ากับหมวกอะไรแบบนี้เนาะ โห จะบอกว่าเสื้อผู้ชายเยอะมากเลยค่ะ เสื้อผู้หญิงว่าเยอะแล้วผู้ชายก็เยอะนะเนี่ย ก็จะมีแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบเสื้อหนังแจ็คเก็ตเป็นแบบว่ายีนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าโทนแบบว่าคาวบอยอินเดียแดงไปเลย ชอบเสื้อตัวไหนกันบ้างคะ พี่ลินแบบว่าชอบสไตล์แบบยีนมากเลย อุ้ย อันนี้ก็แบบว่าใส่เป็นคาวบอยนี่นี่ยีนแบบนี้ ชอบมากเลย ยีน lover เลยนะคะ โอเค ดูไปพร้อมๆกัน เสื้อลายก็สวยนะ อันนี้แบบหืมในอำเภอใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เสื้อไหมพรมนะคะ อันนี้ก็ใส่ชิลๆได้เลย โอเค แล้วก็ตัวนี้ กางเกงของผู้ชายจะมีมาให้สามแบบนะคะ นี่สไตล์แบบว่ายีนสีฟอก โอ้ อันนี้เป็นหนังแบบคาวบอยเลยอะ โอเค อันนี้ก็เป็นยีนนะคะ รองเท้านะคะ รองเท้าของผู้ชายมีสองคู่นะคะ ก็เป็นบูทเนาะ อืม โอเค ต่อไปก็ถุงมือนะคะ มีเหมือนกันค่ะ มีคู่เดียว แล้วก็มีผ้าพันคอด้วย ใช่ อันนี้เหมือนกับของผู้หญิงเลยนะคะ ของผู้ชายเราก็ใส่นี่สีดำแบบนี้ เท่เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย finish look ของเคนนะคะ ก็จะเป็นชุดที่พี่เรนเลือกไว้ตอนแรกเลยค่ะ ชุดนี้เนาะสำหรับชุดอื่นๆเนี่ยจะต้องไปรอดูในเกมนะคะ เพราะว่าเราจะเล่นแค่บาร์บี้ค่ะ เคนจะอยู่อีกครอบครัวหนึ่งก่อนนะคะ ไม่อยากเริ่มมาสองคนพร้อมกันไง อยากจะแบบว่าโฟกัสที่ที่อะไรคะ สัตว์เลี้ยงของเราค่ะ นั่นก็คือน้องหมา งั้นเดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ นี่แต่ละสายพันธุ์ อุ้ยน้องน่ารักมากเลย แต่พี่รินเนี่ยตั้งใจไว้ว่าเราจะเลือกม้าตัวสีขาวนะคะ นี่ก็มีแบบมีอาหรับด้วยนะ อ่าโอ้สายพันธุ์แบบเยอะมากจริง โอเค เดี๋ยวเราจะแต่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าขอดูก่อนว่ามีแบบตัวแบบไหนบ้าง ม้าเยอะมาก อันนี้เราจะได้เห็นม้าในเกมเยอะมากๆเลยนะเนี่ย วิตัวสีขาวน่ารักค่ะตัวนี้ อ่า ลีปิชันเนอร์โหไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลย ขนาดแบบสายพันธุ์น้องหมาน้องแมวยังจำไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์น้องม้า โหเยอะมากทุกคนคะ แล้วก็มีระบบแบบผสมสายพันธุ์นะคะ เหมือนน้องหมาน้องแมวเลย อันนี้เนี่ยเราก็แบบว่าเข้าไปแต่งได้นะคะ แบบเหมือนภาค Cats and Dog เลยเนาะ แล้วก็จะมีขนนะคะ นี่ขนเมื่อกี้ที่เราเห็นกันไปเนาะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่พี่รินชอบหางกับขนอันนี้อยู่แล้ว ชอบสายพันธุ์นี้นะคะ น่ารักอะ่ะ โอเค อ่ อันนี้มีแบบว่าผมข้างหน้าด้วยทุกคนดูดิเฮ้ย มาจุกโหยนอน น่ารักอ่ะ แล้วก็มีหางนะคะ หางเราก็จะเลือกแบบนี้เนาะ นี่มันก็จะมีหางแบบหางเปียด้วยนะเมื่อกี้ โอเค เท้า อยากเลือกเท้าแบบนี้ค่ะ ชอบแบบว่าขนปุยที่เท้า โอเค ต่อไปก็อันนี้เป็นอขนไม่เอาไม่เอาเราเลือกแบบนี้นะคะ โอเค การแต่งกายนะคะ แน่นอนเราต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ นี่ จากที่เมื่อกี้สีน้ำตาลนะคะ น้องม้าสีชมพู ในภาคนี้มียูนิคอร์นเหมือน The Sims สาม หรือเปล่า มีหรือเปล่านะ อืม ดูจากตัวอย่างแล้วคือไม่มี แต่ว่าเราสามารถเข้ามาแต่งน้องได้ในโหมดสร้างนะคะ จะมีเขายูนิคอร์นให้ โอเค พี่ลินต้องไปดูในโหมดรูปทรงอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงม้านะคะ ปรับเปลี่ยนม้าแบบ เนี่ย น่ารักไหม อะไรแบบนี้ได้นะคะ ปรับหูม้าแล้วก็จมูกนะคะ นี่จมูกอยากได้สีอะไร เฮ้ย เฮ้ยนี่สีดำ สีชมพู สีชมพูก็น่ารักนะ นี่จมูกสีชมพู แล้วก็สีตานะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ไงเขา อันนี้เป็นเขายูนิคอร์นที่แบบว่าจะมีแสงระยิบระยับด้วยนะคะ ก็จะมีหลากหลายสี นั่น ไม่มียูนิคอร์นให้จับแต่ว่าแต่งได้เลย โอเคเราเป็นสีแบบลุ้งดีกว่านะคะ อันนี้เป็นพาสเทลเนาะ แล้วก็เราสามารถแบบทาสีได้นะคะ เห็นแบบว่าเขาแต่งลายกันแบบเยอะมากๆเลยในแกลเลอรี่เนี่ย แต่อันนี้พี่ลินจะเลือกเป็นขาวล้วนนะ อันนี้ถ้าใครแบบว่าแต่งสีแบบของน้องม้าแบบได้ก็สามารถมาแต่งรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ โอ้นิสัยเยอะมากเลย อันแรกก็จะเป็นกล้าหาญ ม้าเหล่านี้มักมีหัวใจที่กล้าแกร่ง ไม่สะทกสะท้านกับภัยร้ายหรือว่าสภาพอากาศย่ำแย่ อีกทั้งการกระโดดและวิ่งอ้อมถังของพวกเขาเนี่ยยังมีโอกาสสำเร็จสูงอีกด้วย โอเค ดูซิ โอ้โห กล้าหาญชาญชัยสุดๆเลยนะคะ โอ้ย เขาบอกว่าม้าเหล่านี้มักจะบูดบึ้งเวลาฝึก แล้วก็จะพัฒนาทักษะช้ากว่าปกติมาก นอกจากนี้ยังมีโอกาสพลาดในการกระโดด แล้วก็วิ่งอ้อมถังสูงขึ้นอีกด้วย โอเค อันนี้ Free Spirit นะคะ ม้าเหล่านี้เติบโตได้ดีในที่โล่งแจ้ง แล้วก็จะรู้สึกเศร้าหากถูกทิ้งให้อยู่ใต้ชายคานานเกินไป Mellow นะคะ อันนี้ม้าเหล่านี้ชอบการพักผ่อนเหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวงเลย โอ้โห ชอบเลย love เวอร์เลย ด้วยนิสัยสบายๆเนี่ย พวกมันจึงพัฒนาทักษะภาวะอารมณ์ได้เร็ว แต่ว่าพัฒนาทักษะด้านกีฬาได้ช้านะคะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ มีม้าแบบว่าขี้ขี้เซาขี้นอนอะไรอย่างนี้ อันต่อไปนะคะ Needy อันนี้ม้าเหล่านี้ต้องการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอยู่บ่อย พวกเขาจะเข้าหาซิมเรื่อยๆ ด้วยหวังว่าจะได้รับความสนใจ โอ้ เป็น feel แบบว่าขี้อ้อนซิมอะอยู่กับซิมนะคะ อันต่อไปเป็นก้าวร้าว อันนี้ไม่เอา <laughs> เขาบอกว่าจะหงุดหงิดง่าย พวกมันจะทำตัวหยาบคายกับซิมอื่น โอ้โห แล้วก็ฝึกยากด้วย อันนี้เนี่ย ใครเคยโดนแบบม้าถีบไหม อันนี้แบบหืมแน่นอนอะ อันต่อไปเดี๋ยวนะ อันนี้มันขัดแย้งกันนะคะ แต่รินต้องลบนิสัยออกแป๊บนึง อันนี้ขี้กลัว อืม ก็จะตกใจอยู่บ่อยๆ โดยธรรมชาติขี้กลัวของพวกมันเนี่ย ก็จะทำให้การพัฒนาทักษะภาวะอารมณ์เนี่ยช้า อันนี้พลังเหลือล้นนะคะ เต็มเปี่ยมเลย พัฒนาทักษะด้านกีฬาได้เร็วนะคะ อ้าว อารมณ์ได้ช้าอีก มันก็จะแบบ นั่นแหละ ต่อไปรักอิสระนะคะ ม้าเหล่านี้อยู่ได้ด้วยตัว ได้ เอ๊ะ ลิ้นพันน่ะ ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องการเอาใจใส่ ก็ดีนะ น้องชอบแบบว่า แบบว่า อยู่ของน้องเองอะ่ะ เราก็แบบจะได้ไม่ต้องไปแบบทำอะไรกับน้องมาก อันต่อไปนะคะ เป็นมิตร ก็จะชอบสังคมนะคะ อืม แล้วก็มีโอกาสทำคำสั่งสังคมได้แง่บวก อ๋อ เราก็จะมีแบบว่าพูดคุยกับน้อง ลูบหัวน้อง หรือว่าเล่นกับน้อง คืออันนี้ก็ดีมากเลย ต่อไปแสนรู้ ก็จะเรียนรู้เร็วนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะได้เร็วกว่าปกติ ไม่ใช่แค่นั้นนะ พวกมันยังเป็นคู่สนทนาที่ฉลาดหลักแหลมอีกด้วย พูดภาษาคนได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น โอเค เราจะเลือกนิสัยอะไรดีอะทุกคน ขี้กลัวพี่ลินไม่เอาเลย แต่ก็อยากให้น้องแบบ mellow นะ แบบว่า feel แบบสบายสบาย เอาแสนรู้ด้วยนะ ดีไหม แล้วก็ เอากล้าหาญดีไหมให้น้องแบบกล้าหาญ กล้าหาญชาญชัยอะ แต่เดี๋ยวนะ ขนน้องไปไหนคะ ขนเท้าน้องอะ อ้าฉันทำขนหาย ไม่เดี๋ยวหายไปไหน โอเค ใส่เข้าไปใหม่ เรียบร้อยนะคะ น้องเป็นเพศ เพศเมียหรือเพศผู้ดีคะ ตัวเมียดีไหมหรือตัวผู้ แล้วมันต่างกันไหม ตัวผู้กับตัวเมีย <laughs> อยากคิดชื่อมาก็คิดมาได้นะคะ จะตั้งชื่อว่า ชื่อนี้ละกันเนาะ ขอไม่เอาแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันค่ะ อุ๊ย น่ารักมาก โอเค เราจะเลือกเป็นรูปนี้นะคะ ฤดูร้อนภาคนี้ก็น่าจะแบบ หนักนิดนึง แต่ว่าก็ขอเป็นฤดูร้อนแล้วกันนะคะ โอเค สำหรับภาค Horseland เนี่ย ก็จะมีเมืองใหม่เข้ามาเนาะ ชุมชนนี้ก่อตั้งขึ้นมาหลังจากที่มีคนหลายๆกลุ่มเนี่ย รู้สึกผูกโยงกับม้า แล้วก็ดินแดนนี้เหมือนเหมือนกัน ใช้เวลาเพียงไม่นาน พื้นที่นี้ก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะศูนย์กลางสรรพสิ่งเกี่ยวกับนักขี่ม้า โอ้โห เป็นเมืองที่แบบม้า lover มาก เป็นเมืองที่เชี่ยวชาญการเลี้ยงแล้วก็ฝึกม้า ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศที่สวยงามและกว้างใหญ่ พอเวลาผ่านพ้นไปพื้นที่นี้ก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง เพราะดินที่อุดมสมบูรณ์ได้นำมาซึ่ง กิจการการทำไวน์นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะมีการแบบทำไวน์ในที่นี้ด้วย อืม โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมืองกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามละแวกเลยนะคะ New Appaloosa ที่มีประวัติยาวนานแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสำหรับนักขี่ม้า เจ้าของฟาร์มสัตว์ แล้วก็นักทำไวน์ต่อไปเป็นย่านหุบเขานักขี่นะคะ เขาบอกว่าแถวนี้ก็จะแบบมีเพื่อนบ้านที่ใจดีนะคะ รอผูกพันกับเราอยู่ ย่านต่อไปนะคะ ห้วยห่อมา ห้วยนี้เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแคว้นที่พลาดไม่ได้สำหรับการขี่ม้าเลย ก็เต็มไปด้วยเส้นทางที่งดงามแล้วก็ทิวทัศน์นะคะที่แบบน่าสนใจบลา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 เนาะ มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กๆนะคะ เดี๋ยวขอดูน้องม้าก่อนโอ้ยทำไมน้องม้าไม่ใส่ไม่ไม่แบบว่าใส่อานม้าล่ะ หรือว่าเราจะต้องแบบอ่าขึ้นไปขี่น้องก่อน ก็จะมีเกาคอแปรงขนนะคะ อุ้ยระยิบระยับน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้บาร์บี้เนี่ยขี่ม้าชมเมืองก่อนนะคะ ก็อยากรีวิวบ้านเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวพี่รินขอไปดูบ้านในแกลเลอรี่ คือตั้งแต่ที่แบบว่าเกมวางจำหน่ายมาเนี่ย มีคนแบบว่าอัพบ้านสวยๆลงแกลเลอรี่เพียบเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะขึ้นขี่ครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนความส้นสูง ขี่ม้าด้วยความส้นสูง ผ่อนคลายไหมอะ ลองแบบว่าชมเมืองแบบผ่อนคลายดู อันนี้เราย้ายมาอยู่ที่ห้วยอะไรสักอย่างนะ เออ นั่นแหละ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทิวทัศน์สวยงามใช่ไหมคะ ก็เลยอยากแบบว่าขี่ม้าเล่น <laughs> ไม่กล้าขี่ ครั้งแรกของการขี่ม้า เก๊ๆกังๆอ่ะ ม้าก็คือแบบว่า เหมือนว่าพี่จะกลัวตกมากเลยนะเนี่ย เราลองแบบขี่แบบพลังงานเหลือล้นไหม แบบวิ่งไปเลยอ่ะ จะดีหรอบาร์บี้ ไปเลย let's go เออ ตอนนี้ร้อนจะแย่อยู่แล้วอ่ะ นั่นสิ ตอนนี้เราเลือกเป็นหน้าร้อนนี่นะ เฮ้ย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  ทุกคนมีเสียงควบม้าด้วยค่ะ ว้าย เออ ขี่ไปไหนน่ะ ค่อยๆนะ นางฝอย ว้ายว้าย มันเหมือนจะแบบว่าไอ้นี่ตลอดเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรอะที่มันถีบขาหลังอะ พยศเหรอ ไม่ใช่ อุ้ย น้องอาจจะยังไม่ชินนะคะ เพราะคนขี่ก็คือขี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็ชมย่านนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค มือถือ แต่เปลี่ยนสีโทรศัพท์นิดนึง เอาเป็นสีชมพู เราทำอะไรกับน้องม้าได้อีกนะคะ ก็มีดูแลม้าเนาะทำความสะอาดกีบม้านะคะ ฉันว่าพอก่อนแล้วกันนางฝอย ไม่กล้าพูดชื่อเต็มอ่ะ ชื่อนางฝอยไปก่อน อึ๊บ อ้าวมีคนมาที่บ้านซะงั้นอ่ะ โอเค ทำไงดีเนี่ย เรายังไม่ได้ ไม่ได้ทำความสะอาดเลย ฟังน้องนะคะ น้องคุยด้วยค่ะ น้องอ้อนอ่ะ
Wazaru, Jongi.
อ้ายทุกคนม้าชี ขำอ่ะ ขึ้นขี่ไปแขกกลับบ้านแล้วมั้งน่ะ โอเค
Kaloy, Kaloy, Kaloy. Ah.
ไปค่ะ อ่า ขี่กลับบ้าน
Oh, oh.
โอ้โห เดี๋ยวนะนางฝอยทำไมทำแบบนี้กับฉันล่ะ โห
Uh.
ซิมยังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้ แล้วใครมาทักทายเราคะ ไว้ครั้งหน้าแล้วกัน อ้าว คาวบอย หรือว่าในอำเภอคะเนี่ย ฉันมัวทะเลาะกับม้าเนี่ย ไม่ได้ไปเจอเลย ขอความร่วมมือหน่อยนะ นางฝอย
Apollo Chaba.
ขอร้องล่ะ
Louise.
ไป ขึ้น นั่นแหละ ขี่กลับบ้าน โห ขี่ขึ้นเขาได้ด้วยอ่ะ แต่ เดี๋ยวเราต้องไปใช้ห้องน้ำก่อนนะคะอ๋อเดี๋ยวเราจะไปซื้ออ่าน้องแพะจิ๋วแล้วก็แกะจิ๋วกันด้วยนะ พี่ได้เห็นในตัวอย่างคืออยากได้มากๆเลยอ่ะ นอกจากน้องม้าแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยงน้องแกะด้วย เดี๋ยวจะพาไปที่อ่าใจกลางเมืองนะคะ โอเค ก็ไปที่คลับแล้วกันเนาะ ไปกับน้องม้าคู่ใจของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้องแกะกันนะคะ นี่น้องเริ่มควบเก่งแล้วอะ เอาล่ะ บาร์บี้เริ่มแบบว่าถนัดละ โอ้ย จะซื้อแพะจิ๋วแล้วก็แกะจิ๋ว รอนี่แป๊บนึงนะ <laughs> อยากให้ทุกคนดูจังเลยว่าน้องคือแบบน่ารักมาก
Anya.
เราจะให้บาร์บี้เนี่ยเปิดฟาร์มปศุสัตว์นะคะ ฉันคือคนเลี้ยงม้าที่สวยที่สุด ตัวละร้อยห้าสิบสองร้อยสี่ร้อยเองอะไม่แพงนะคะ มีแกะกับแพะ อ่า เราจะเลือกแกะจิ๋วสีชมพูค่ะหนึ่งตัว แล้วก็ น้องแพะ แพะร้องไงคะ แบะ แพะเราเลือกเป็นแพะลายจุดดีไหม เหมือนวัวเลยอะ ร้อยห้าสิบเอง แพะจิ๋ว แล้วราคา อ๋อ ถ้าตัวเป็นสีก็จะแพงกว่า ย้อมสีขายหรือเปล่าคะเนี่ย โอเค งั้นเราเลือกน้องลายจุดนะคะ ลายดันเมเชียน โอ้โห ลายหมา ซื้อสองตัวนะคะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ยังไม่ตั้งชื่อคิดชื่อไม่ออก โอเค หยิบน้องออกมา อุ้ย น่ารักอ่ะ เรียกแกะจิ๋วชมพู เฮ้ยทุกคนดูสิคะ อุ้ยว้าย กระเด้งกระเด้งกระเด้ง น้องกระโดดหยิงๆเลยอ่ะ อันนี้เราทำอะไรกับน้องได้บ้างคะเนี่ย เฮ้ยบาร์บี้อย่าเพิ่งไป โอเคทำความสะอาดป้อนนมได้นะคะ เดี๋ยวให้นมเบบีก่อน ไม่เลี้ยงเด็กแล้วค่ะ รอบนี้คือปศุสัตว์นะคะ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ โอ้ย น่ารักเกิน โอเค ดูดนมจนหมดแล้วฮะ ฉันจะไปล้างมือก่อนนะ คือด้วยความที่แบบว่ารักความสะอาดเนาะ เอ่อ ทำอะไรได้บ้างเฝ้ามองน้องได้ เข้าหา คุยกับน้องได้ด้วยนะคะ กอดได้ ทุกคนน่ารักมาก
Oh, la la.
อุ้ยน่ารักเกิน <laughs> เดี๋ยวนะ เราต้องสนใจน้องม้าด้วยนะคะ อ้าว หลับไปแล้วค่ะ น้องฝอยของเรา เอ๊ะ ใครปลุกฉันน่ะ <laughs> โอเค เราจะเอาน้องเก็บยังไงคะเนี่ย ตัดขน หืม ตัดขนตอนนี้เลยเหรอ เอ่อ เก็บน้องยังไงอะ เก็บในช่องเก็บของ <laughs> โอเค เก็บใส่กระเป๋านะคะ อ่ะ
Arkanism.
ทิ้งไว้นี่ได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เพิ่งจะซื้อมาเองจะทิ้งได้ไง ขึ้นมา
Oh.
ว้า โห ทำไมน้องพยศจังเลย โอเค เราต้องแบบ อืม เอาน้องไปฝึกได้ไหมคะ
Oh.
ที่แบบ ไปที่สถานฝึกได้ไหม
Then.
ก็ต้องแบบพูดคุยกันที่เหมือนแบบม้ายังไม่ค่อยสนิทกับเราหรือเปล่าคะ เออ เราต้องแบบว่า friendly เยอะๆนะ อืม ก็ดูแลเยอะๆอ่ะ แปรงขนให้ละกัน นี่ เป็นไงขนจะได้นุ่มนิ่ม ว่าแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดกีบม้าเลย สักนิดนึงค่ะ มา เออพี่ดินแบบว่าชอบดูคลิปในแบบ YouTube เหมือนกันนะทำความสะอาดเกือกม้าเนี่ย จะมีแบบว่าการฝึกม้าหรือว่าการแบบว่าแข่งม้าอะไรแบบนี้นะคะ นี่ไงมันก็จะมีแบบว่าทักษะนะคะ อันนี้ได้จากที่แบบว่า อ่าเราฝึกน้องเนาะ แต่เราก็สามารถจ้างคนฝึกน้องได้นะคะ จะได้ไม่ไม่เหนื่อยเนาะโอ้ยไม่แพงด้วยค่ะทุกคน ก็จะมีด้านภาวะอารมณ์นะคะ คล่องแคล่วอดทน แล้วก็การกระโดด กระโดดเนี่ยเรานำน้องไปฝึกที่บ้านเราได้นะคะ เพราะเรามีแบบว่าอ่าร้านฝึกม้าอยู่ แต่ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ไหนๆก็ลองแล้วกันนะคะ เอาเป็นความอดทนแล้วกัน เดี๋ยว คุยอะไรกับเจ๊เขาน่ะ ถามเรื่องชุมชนนะคะ ถามเรื่องการหาม้าสักตัวหนึ่งอืม จริงๆฉันก็มีม้าอยู่แล้วนะ ถ้าเอ่อจะ <laughs> อยากได้เพิ่มก็ต้องรับอุปการะนะคะ มา เดินมาใกล้ๆน้อง โอ้ยน้องเดินมาหาเองเลยอะ่ะ
Yabya Shuski.
ไหนขอรูปหน่อยรูปหน่อย
Tazorba Efita.
ให้น้องผ่อนคลายนะคะ เอ้า ติดลบซะงั้นอะ น้องไม่เคยชอบคนเหรอคะ โอเค บาร์บี้นะคะ up level การขี่ม้า อืม
Ah.
ก็เริ่มจะขี่เป็นละ ไปเดี๋ยวเราจะขี่กลับบ้านกันนะคะ
Uh.
รอบนี้ หวังว่าจะกลับบ้านได้นะ ไปเลย ว้าว ภาพสวยมากเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปฝึกน้องที่บ้านของเรานะคะ สักนิดนึง เฮ้ย น้องชอบถีบขาหลังอะอันนี้เป็นปกติหรือเปล่าอะ กลัวจะร่วงอะ อาขี่กลับบ้านกันค่ะ อันนี้เราจะมาฝึกกระโดดขั้นพื้นฐานนะคะ
Robbie.
ไป ว้าย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้ว
Oh, uh,
มาค่ะ เริ่มการกระโดดกัน สู้ๆนะ
uh,
นี่เพิ่งจะได้รับทักษะการกระโดด โอ้โห ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป อ่ะ ยัง โอเค
yeah, yeah.
ต่อไปนะคะ เฮ้ย
Oh, <laughs>
น้องเก่งมากเลย
Nizo Biabi.
เรียนรู้เร็วจังเลยนะ ไปค่ะอีกรอบนึง แล้วส่วนแพะกับแกะเนี่ย อันนี้เราปล่อยที่บ้านได้เลยไหมคะ
Uh,
อันนี้พี่ดินว่าน่าจะเป็นแบบขั้นหนึ่งป่ะ น้องก็แบบว่ากระโดดง่ายอยู่นะ ไม่ยากสำหรับม้าของเรานะคะ ไป
yeah, yeah.
หู นี่ก็ง่ายเลยอะดิ อ่ะ
Go. Up, up.
กลัวอะไร เมื่อกี้เหมือนว่าจะติดขัดนิดนึง เหมือนจะแบบขอเริ่มใหม่ ขอเริ่มใหม่
Venosa.
น้องตื่นเต้น
Uh,
ฮึบ น้องเก่งมาก โอเค น้องได้รับทักษะการคล่องแคล่วแล้วนะคะ มาค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบการเดินไม่ให้อะอะไม่ให้ชน แต่น้องก็ชนไปแล้วหนึ่ง
Whoops.
หนึ่งครั้ง
Ah, Nasum.
โอเค ก็ประมาณนี้ ก่อนจบคลิปนะคะ พี่ลินมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกันนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ว่าชอบอะไรในภาคนี้นะคะ พี่ลินก็จะสุ่มผู้โชคดีหนึ่งคนนะคะ รับไปเลย The Sims สี่ ภาค Horse Ranch นะคะ พี่ลินจะประกาศผู้โชคดีใน community ในช่อง YouTube นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย